ไม่ได้เป็น impostor อยากเป็น เอากดปุ่มทำไมอ่ะ What What now เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกด skip skip เพิ่ม skip skip มันมันมาเกียนเฉยๆ ไม่พัง เออ ไม่บักว่ะ ไม่บักหรือเปล่าไม่รู้แต่ตัวทำโอเคเดี๋ยวหยุดก่อน เออไม่ผม ดีไหม เมื่อกี้ในโทรศัพท์มันบัก จะอัดเสียงเป็นอย่างนั้นแตกไฟล์ขึ้นมา อุ้ย กดเพื่อ เออ อืม อยู่ เอ้ยกด skip เถอะ ผมกดคลิปนะ อ่านภาษาของเขาไม่ออก อ่านได้แค่วัด แล้วก็อะไรวะ What the fuck What the fuck ว่าอะไร พิง พิง เอ้าทำไมไม่กด เอ่อ ไม่กดเรา กดสิกดสิสีชมพู ชมพู เดี๋ยวตอนมืดเดี๋ยวผมจะอัด อัดเป็นผมเล่นใน Discord กับ พี่ๆตอนมืดนะ เพราะว่าเขาจะว่างตอนมืด หยุดก่อน โอ๊ตจะหมดไหม โอ้ no no ประหลาดใจอะไรหรอ no โอ้อะไร ไม่ประหลาดใจไม่ประหลาดใจบ้าเลย คุณเป็นฆาตกรก็แบบ easy ไม่ easy เลย ฆาตกรไม่สนุกอย่าบอกนะว่าลงท่อไอ้สีเหลือง เห็นไหมผมบริสุทธิ์ ผมคนดี โอเคเรียบร้อย ฆาตกรปิดไฟ ฆาตกรปิดไฟ เราหลบไฟดีกว่า โอเคไป ไปซ่อมไฟแบบ เมื่อกี้ไฟเหมือนจะเปิดแล้วแต่มีคนเกรียน ดาร์ก ดาร์ก ผมจะกดปุ่มแต่กดไม่ได้ B L A C K อยาก ไฟมันต้องติดนานแล้วนี่ เอ้าอยู่ดีๆโหวตตัวเอง เออโหวตละ อยาก อยากล้านเปอร์เซ็นต์ มันไม่ทันแล้วเพื่อน เพื่อนเขาโหวตกันหมดแล้ว ไม่ต้องไลฟ์เลย ไลฟ์ตายไปแล้ว สีฟ้านั่นแหละตายไปแล้ว โดนเตะแล้ว เห็นไหม อยู่แล้ว นักสืบ เขาไม่ยอมปิดไฟอ่ะ ก็เลยน่าสงสัย ก็เลยเตะเลย ดาร์กล้านเปอร์เซ็นต์ เขาเรียกน่ะ จริง อยาก อีซี่สีดำเป็น สีดำไม่ยอมเป็นเพลงก็น่าสงสัยดิ สรุปมันเป็น อ้าว สรุป อีซี่เกิด เราจะเป็นฆาตกรแล้ว ต้องตัดตัดฉากที่มันนานๆหน่อย แหว แหว เจอที่ไหนอ่ะ ไม่หมอกโดนโหวตเตะออกนะ เราจะโหวตกัน ไม่พูดเลยใช่ไหม B L A C K ไม่ใช่ไม่ใช่ P U R P L E เป็นนี่ Purple เป็น เพื่อนเกือบไปแล้วดีนะผมโหวตอ่ะเพื่อนเพื่อนเตะเพื่อนโดนเตะออกไปนานแล้วไป ฉันจะพาเธอไป เดี๋ยวไปหา quest ก่อน ฆาตกรปิดประตูฮะ เออเปิดสักที เอากดปุ่มอีกละ ทุบปุ่ม ทุบปุ่มเลยเหรอนี่วัส เพื่อ กดปุ่มเพื่อ เบื้อง เบื้องตายตึ๊ด มันมีเงื่อนงำข้าต้องกด โอดมัน What player กับนมสด S U S แปลว่าน่าสงสัย What the ตุ๊ด What the ตุ๊ด ปิ้ว เห็นไหมเป็น imposter ข้าไม่ได้เป็นหรอกฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ได้เป็นครู เมจแล้วไป ไปกันไปกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย C Y A N C Y A N C Y A N ล้านเปอร์เซ็นต์ C Y A N ล้านเปอร์เซ็นต์ skip ค่าต่อหน้าขนาดนั้นนะ แอดมิน ที่แอดมินอะ ที่แอดมิน เอ้ย คลิก C Y A N เตะ C Y A N มันออก ได้ R E D สีแดง โอเค รีสปอร์ตเตะ อืม เกมโอ้ไม่ over เกมเกมไม่ over ไม่ over คลิก R E D นั่นแหละ ถูกต้อง บาย เห็นว่าผมมันนักสืบตัวจริง เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เซิร์ฟมันบั๊ก บายครับ